เมื่อคืนนี้เราได้เห็นดีลที่น่าจะช็อกวงการเทคโนโลยีมากที่สุดดีลหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ NVIDIA ได้เข้าลงทุนในบริษัท Intel ด้วยเงิน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ใครจะไปคิดใช่ไหมครับว่า สอง ยักษ์ใหญ่ที่บางมุมเนี่ยเหมือนคู่แข่งกันด้วยซ้ำเขาจะมาจับมือกันได้ แต่ก็นั่นแหละฮะดีลนี้มันเกิดขึ้นแล้ว และก็น่าจะมีผลกระทบครั้งใหญ่ในวงการเทคโนโลยี ว่าแต่มันจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ จริงๆ ช่วงหลังเนี้ยเราก็คงเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์ภายในของ Intel ไม่ค่อยดีนัก ประมาณว่าถ้ามี Lifeline หรือว่าเชือกช่วยชีวิตมาจากใครเนี่ยรับไว้ก็ดีเหมือนกัน อย่างก่อนหน้านี้เองครับ รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ก็เพิ่งเข้าซื้อหุ้นเป็นอัตราส่วนที่ใหญ่ที่สุดของทาง Intel จนมาเมื่อคืนเนี่ยฮะ NVIDIA บริษัทด้าน Semiconductor ที่กำลังมาแรงที่สุดก็เข้ามาร่วมแจมด้วยแล้วครับเอาเป็นว่าตอนที่ Intel กำลังแย่ๆเนี่ยฮะใครเข้าซื้อหุ้นไปก็จัดว่าวิเคราะห์ได้ดีเลยนะครับ เพราะยังไงแล้ว Intel ในฐานะบริษัทชิปเจ้าเดียวของสหรัฐที่มี Foundry Service ที่สามารถผลิตชิปเองได้เนี่ยฮะยังไงเขาไม่มีทางล้มอยู่แล้วนะครับ ต่อให้แย่เดี๋ยวก็มีเงินทุนเข้ามาช่วยเหลือครับ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ในช่วงเวลาแค่เดือนกว่าๆมีทั้งรัฐบาลสหรัฐทั้ง NVIDIA เข้ามาอัดฉีด ทางรัฐบาลสหรัฐก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของเงินและก็นโยบาย แต่สำหรับ NVIDIA ที่เป็นบริษัท Semiconductor โดยตรงเนี่ย เมื่อมาจับมือกับ Intel ที่มี Know-how และทรัพยากรหลาย ๆ อย่างในมือแล้ว มันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีของวงการ ไอ ที นะครับ หลังจากมีข่าวดีลนี้จบไปนะครับ ราคาหุ้นของ Intel ก็ดีดขึ้นทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเหมือนสัญญาณที่เราเห็นนะครับว่านักลงทุนเขาเห็นชอบด้วย ส่วน NVIDIA เองก็หุ้นขึ้นเช่นกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ขึ้นมากเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่สูงมากอยู่แล้วครับ เรามาวิเคราะห์เหตุผลกันดีกว่านะครับว่าทำไม NVIDIA ถึงตัดสินใจอย่างนี้ อย่างแรกเลยฮะก็คือ intellectual property บางส่วนของ Intel จะถูกนำไปใช้กับสินค้าของทาง NVIDIA ได้ ในกรณีนี้เรากำลังพูดถึงชิปเล็ตด้านหน่วยประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู จากทาง Intel ครับ NVIDIA เนี่ยจะเอามันไปใส่กับตัว GPU แล้วขายในกลุ่ม Data Center ในขณะเดียวกันครับ ฝั่งผู้บริโภคอย่างเรา Intel เนี่ยก็จะได้ GPU ของทาง NVIDIA เข้าไปใช้งานกับ ซี พี ยู ของตัวเองด้วยครับ พูดให้ลึกกว่านั้นนะครับ ก็ประมาณว่า NVIDIA เขาต้องการ เอ็กซ์ แปดสิบหก นั่นแหละฮะ แล้วเขาจะเอาไปทำอะไร ในเมื่อตัวเองก็ใช้ ARM อยู่แล้วคำตอบก็คือเอาไปใช้กับ Solution ของ NVLink ครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักอธิบายง่ายๆนะฮะ มันก็คล้ายๆกับ NVLink ที่เคยมีมาในการ์ดจอ RTX รุ่นก่อนนั่นแหละครับ แต่เพียงแค่ Scale เนี่ยมันใหญ่กว่ามาก จุดประสงค์เลยก็คือมันเป็นระบบการเชื่อมต่อและ Scaling ระหว่าง GPU หลายๆใบให้มันใช้งานร่วมกันได้ ซึ่งพวกนี้ฮะเขาใช้งานใน AI Cluster หรือว่าศูนย์ข้อมูลที่ต้องการพลังการประมวลผลมหาศาล ตอนนี้ NVIDIA เขาใช้ตัว Custom เอ ซิก หรือว่า ซี พี ยู พื้นฐาน ARM อยู่นะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม เพราะยังไง Data Center จำนวนมากเนี่ยเขาใช้พื้นฐาน เอ็กซ์ แปดสิบหก การเอาของ Intel มาใส่ในฝั่งตัวเองเนี่ยฮะก็จะตอบโจทย์ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่า NVIDIA มี Intel อยู่ในมือ ก็จะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้โดยตรง และก็จะมีทางเลือกทั้งฝั่ง ARM และฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก เลยครับ ส่วน Intel เองทุกวันนี้เขาก็เน้นขายชิปส่งไปให้เจ้าอื่นประกอบร่างขายต่ออีกทีนั่นนะครับ ยกตัวอย่างฮะ partner ใหญ่ก็คือ Supermicro นะครับ Intel จะส่ง Processor Granite Rapids ไปให้ เสร็จแล้ว Supermicro ก็เอาไปขายกับคนที่ต้องการใช้ใน Data Center ของตัวเอง คนที่ซื้อไปถ้าต้องการพลังการประมวลผลก็ต้องไปเอา GPU ของ NVIDIA มาเสียบต่ออีกทีครับ แล้วเสียบยังไงฮะ ก็เสียบผ่าน พี ซี ไอ Express นี่แหละครับ และอันเนี้ยมันก็คือเทคโนโลยีที่เก่าและใช้งานมานานแล้ว จริงอยู่นะครับว่าจุดประสงค์มันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ตัว พี ซี ไอ Express เนี่ยมันเป็นมาตรฐานเปิดที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ จะเอาไว้ใช้ GPU เอส เอส ดี หรือว่า Network Card ก็ได้ แต่ถ้าต้องการความเร็วสูงจริงเนี่ยยุคนี้ พี ซี ไอ Express มันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วนะครับ ต้องเชื่อมต่อแบบ Silicon Interconnect เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัว NVLink ของ NVIDIA แบบ Chip to Chip เนี่ย ถ้าเทียบความเร็วกับ พี ซี ไอ Express แล้วก็คือเหนือกว่ามากเลยนะครับ ทั้งในด้านของ bandwidth แล้วก็ latency ตรงนี้สำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น แต่สำหรับกลุ่มพวก Data Center เนี่ยจำเป็นมากเลยครับ NVIDIA คงเห็นครับว่าการทำแบบดั้งเดิมมันคงไม่ได้แล้วนะครับ พยายามใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก แต่ระบบเดิมทีที่ใช้งานกันอยู่เนี่ยมันต้องดีได้มากกว่านี้ เขาก็เลยอยากได้ chiplet หน่วยประมวลผลที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก มาใช้ใน Ecosystem ของตัวเอง เพื่อที่การ scale ต่างๆเนี่ยมันจะได้ดีขึ้น เสร็จแล้วก็เอาไปรันพวกงาน AI มาให้พวกเราเนี่ยใช้งานกันต่อครับ เพราะฉะนั้น NVIDIA เนี่ยจัดว่าฉลาดเลยนะครับ แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นผลด้านบวกในทันทีทันใด แต่ผมมองนะครับว่าเขาคิดเป็นแผนระยะยาวมากกว่า เพราะทำอย่างนี้แล้วนะฮะมันเหมือนเป็นการแบบขัดขา AMD ด้วยนิดนึงนะครับ อย่าง AMD เองตอนนี้ก็ใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่ใช่ไหมฮะ และถ้าสักวันมันเกิดบูมขึ้นมา แต่ NVIDIA ยังไม่ได้จุ่มไปในกลุ่ม เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยฮะ ก็อาจจะเสียโอกาสทางธุรกิจได้นะครับ ที่เขาทำตอนนี้เลยก็คือ พยายามจุ่มให้มันครบทุกหม้อนะครับ ถ้าเกิดอันไหนมัน work เนี่ยเขาก็ไปทางนั้นต่อได้เลย ยุค tech แบบช่วงนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วนะครับ ดูอย่าง Intel ก็น่าเสียดายไหมครับ ยุค พี ซี รุ่งเรืองเนี่ยเขามาแรงมากเลยนะครับ แต่พอกลุ่ม mobile เข้ามากลุ่ม AI เข้ามา เขาไม่ได้ทำสินค้าตรงนี้โดยตรงนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนนึกถึง Intel ตอนนี้ก็เลยมีแต่ ซี พี ยู ในขณะที่ NVIDIA เนี่ยตอนแรกคนก็รู้จักแค่การ์ดจอเลยนะฮะ แต่พอตลาด AI เข้ามาเขาเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทการ์ด AI ได้เร็วมาก ถึงได้ประสบความสำเร็จแบบตอนนี้ไงครับ นี่แหละฮะ นี่คือความฉลาดของ NVIDIA ที่วางไข่ไว้ทั่ว แล้วพูดถึง AMD ล่ะ เรื่องนี้มันมีผลกระทบอะไรบ้าง ผมว่า NVIDIA ก็น่าจะเห็นแหละครับว่า AMD เองเป็นบริษัทที่มี potential ในตลาด AI เหมือนกัน แถมยังมีทั้ง ซี พี ยู ทั้ง GPU ด้วย ก็เลยไปจับมือคู่แข่งอย่าง Intel เพื่อต้านกระแสตรงนี้เข้ามา เอาจริงนะฮะ เราก็ไม่รู้ครับว่าตอนนี้ AMD กำลังพัฒนาได้เร็วแค่ไหน แต่ถ้า NVIDIA และ Intel ทำงานร่วมกันในตลาด AI แล้วเนี่ย ยังไง AMD ก็จะต้องเจอศึกที่หนักขึ้นแน่นอนครับ ต่อมาก็ Intel ครับ เขาได้อะไรจากดีลนี้ จะได้ NVIDIA เป็นลูกค้าของฝั่ง Foundry Service มาผลิตชิปให้ NVIDIA เลยไหม อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าให้เราวิเคราะห์ไปเทียบ Intel Foundry Service กับ TSMC เนี่ย ผมว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่า TSMC เหนือกว่ามากทั้งในเรื่องความล้ำและความนิ่งของ node แค่ผลิตชิปใช้งานเอง Intel ยังไม่สามารถทำได้ครบทุก segment เลยฮะ ยังไปจ้าง TSMC อยู่เลย จะไปผลิตชิปให้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ย อันนี้ก็คงจะไม่ใช่เร็วนี้หรอกครับเพียงแค่กรณีของการเอาชิป เอ็กซ์ แปดสิบหก ไปใช้ในระบบ NVIDIA เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นถ้า NVIDIA ใช้พื้นฐาน Granite Rapids อันนี้ก็เท่ากับว่าได้ใช้ node ของ Intel ด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ Granite Rapids เนี่ยมันเป็น Intel สาม หรือถ้าเป็น Clearwater Forest ก็จะได้ใช้ Intel สิบแปด เอ นั่นก็แปลว่า NVIDIA เนี่ยก็จะมีบางส่วนจาก Intel Foundry Service เหมือนกัน ส่วน GPU ก็ยังคงเป็น TSMC เหมือนเดิมครับแต่ฝั่ง consumer นี่สิครับ ผมว่า Intel น่าจะได้ประโยชน์เร็วๆนี้เลยนะครับ จากข่าวเขียนมาครับว่า Intel จะมีการทำ SoC หรือว่า System on Chip พื้นฐาน เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วเอาชิปกราฟิกของ RTX เข้ามาใส่ด้วย ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้จะเอาไปใช้งานกับ พี ซี หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี Handheld หรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องการชิปประมวลผลที่เด่นทั้งฝั่ง ซี พี ยู แล้วก็ GPU ครับพูดถึงสินค้าของคู่แข่งในกลุ่มนี้ AMD เขามีจุดแข็งก็คือ APU นะครับเขามีชิปแรงๆที่ตอบโจทย์พวกเครื่องพกพาอย่างเช่นตัว Strix Halo ที่มีชิปกราฟิกสู้ตัวการ์ดจอแยกได้เลย แล้วก็พวก APU สำหรับตลาด Entry Level สายคุ้มค่าเนี่ยคนก็นึกถึงแต่ AMD นะครับ ในขณะที่ Intel เองก็มีนะครับ จริงๆแล้ว ซี พี ยู ของ Intel เขาก็มีชิปกราฟิกในตัวเหมือนกัน แต่ภาพจำที่คนมีต่อไอ้ ซี พี ยู พวกนี้ก็คือมันเป็นชิปกราฟิก on CPU เอาไว้ต่อให้แค่ภาพขึ้นเฉยๆแม้ว่าหลังเนี่ยครับมันอาจจะเริ่มดีขึ้นตอบโจทย์สายทำงานบ้างแล้วแต่ไงนะครับถ้าพูดถึงชิปที่มันมีทั้งตัว ซี พี ยู และ GPU เนี่ยคนก็ยังนึกถึง AMD APU ก่อนอยู่ดีครับ ลองคิดดูครับ ถ้า Intel ได้ ซี พี ยู รุ่นใหม่จาก node ล่าสุดของตัวเอง บวกกับ GPU ของ NVIDIA เข้ามาใส่ด้วย อันเนี้ยก็น่าจะเรียกความสนใจจากลูกค้าได้มากพอควรเลยนะครับ ยังไงแล้วนะครับ ถ้าเราพูดถึงการ์ดจอตอนเนี้ย NVIDIA ก็ถือเป็นเจ้าใหญ่กว่า AMD มาก แค่เขาเอาโลโก้ RTX มาใส่กับ ซี พี ยู ของ Intel ก็น่าจะทำการตลาดได้ไกลแล้ว และตามพื้นฐานของชิป Intel เองก็สามารถทำได้ฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยประกอบไปด้วย chiplet หลายๆส่วน เอามาใช้งานกันด้วยเทคโนโลยี Foveros ก็แค่เอาตัว iGPU ของ NVIDIA มาใส่เท่านั้นแหละฮะ อีกอย่างก็เป็นในมุมของการตลาดครับ กลุ่มพวกพกพาแล้วก็budget เนี่ย Intel จะสามารถตีกับ APU ของ AMD ได้แล้ว ส่วนกลุ่ม High End สอง แบรนด์ก็สามารถทำการตลาดด้วยวิธีการขัดขาได้อีกนะครับ อย่างเช่นต่อไปเนี่ย NVIDIA ก็กำหนดได้เลยครับว่าถ้าโน้ตบุ๊กยี่ห้อไหนต้องการใช้การ์ด High End จาก NVIDIA ต้องจับคู่กับ ซี พี ยู ของ Intel เท่านั้น ห้ามใช้กับ AMD ซึ่งอันเนี้ยเราก็พอเห็นมาบ้างอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยพอ NVIDIA เข้ามาถือหุ้น Intel เนี่ยก็น่าจะทำให้เรื่องอย่างเงี้ยหนักขึ้นไปอีกครับ AMD เจออย่างนี้เข้าไปก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ ในอนาคตเราคงเห็นโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA แต่ ซี พี ยู AMD น้อยลงไปมากๆ โดยเฉพาะกับพวกกลุ่ม High End ที่ NVIDIA เขาสามารถบังคับได้ ทาง AMD ถ้าต้องการแก้เกมก็อาจจะต้องมากับการ์ดจอโน้ตบุ๊กตัวใหม่ที่พอสู้กับ NVIDIA ได้ เสร็จแล้วก็ไปจับคู่กับ ซี พี ยู ของ AMD เอง ยังไงเราก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า และต่อให้ทำได้ก็ต้องมาทำการตลาดให้คนเชื่อใจอีก เพราะยังไงแล้วนะครับในกลุ่ม Graphic Card เนี่ยทางเลือก default ของคนส่วนใหญ่ก็คือ NVIDIA อยู่ดีครับ ที่น่าคิดอีกส่วนหนึ่งเลย ผมมองว่าคือการ์ดจอ Intel Arc นะครับ พี่แกเพิ่งเริ่มพยายามเอาดีด้านการ์ดจอไม่นาน และตอนนี้ก็มีแบรนด์การ์ดจอที่ใหญ่ที่สุดเข้ามาถือหุ้นซะแล้ว Arc เขาจะเป็นยังไงต่อ จะโดนยุบโปรเจกต์ไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปเทียบสเกลตลาดการ์ดจอของ NVIDIA กับ Intel เนี่ยคือแบบคนละโลกเลยนะครับ NVIDIA ถือครองเกือบทั้งหมด ส่วน Intel น้อยจนนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ด้วยซ้ำฮะพอ NVIDIA เขาเข้ามาถือหุ้น Intel เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าอำนาจในการตัดสินใจเขาจะมีมากหรือว่าน้อยแค่ไหน NVIDIA อาจจะหาทางทำให้ Intel เลิกทำการ์ดจอ Arc ไปเลย เสร็จแล้วเอาการ์ด NVIDIA เข้าไปแทนที่ segment ตรงนั้นหมดก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือถ้าผมเป็น Intel แล้วยังเลือกได้อยู่นะ ผมว่ายังไงก็ควรจะพัฒนา Arc ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตาม อย่างน้อยแล้วฮะเราจะได้มี leverage เอาไว้งัดกับ NVIDIA ได้บ้าง ซึ่งเรื่องพวกนี้ฮะจะว่าไปแล้วมันก็เป็นเรื่องภายในของบริษัทที่ไม่ได้มีข่าวหรือว่าอะไรออกมาให้เราดูนะครับผมก็เลยไม่สามารถวิเคราะห์ต่อได้แล้วเพียงแค่สมมุตินะครับว่าต่อไปเนี้ย Intel ยกเลิก Arc ไปเลย ไม่มีการ์ดจอของตัวเองแล้ว และหันไปใช้ iGPU ของ NVIDIA ทั้งหมด มันก็คงไม่ได้เป็นผลดีด้านต้นทุนสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงแล้วฮะ การที่เขาทำชิปกราฟิกใช้เอง อย่างน้อยเขาไม่ต้องไปซื้อคนอื่นนะครับ ถ้าทุกตัวเนี่ยหันไปใช้ NVIDIA หมดเลยทั้งในส่วนของการ์ดจอแยกแล้วก็ iGPU ก็หมายความว่ามีเงินรั่วไหลจากบริษัทมากขึ้นจากสินค้าทุกตัวที่ขายไปเลยฮะผมจึงมองครับว่าในมุมการเล่นเกมต่อให้ Arc จะสู้ GeForce ไม่ได้ อย่างน้อยเอามันไว้กับตลาดคนทำงานก็ยังดีนะครับ เพราะยังไงแล้วเรื่องการ encode decode เนี่ยผมว่า Intel Arc ก็สู้ NVIDIA ได้อยู่นะครับ อาจจะแบ่งเป็น สอง ตลาดไปเลยฮะ พวก ซี พี ยู หรือว่าชิปทำงานทั่วไปเนี่ยก็เป็นชิป Arc ไป ส่วน SoC สำหรับ Gaming ก็ใส่ GeForce เข้ามาย้ำอีกรอบนะครับว่าอันเนี้ยผมได้แต่คิดเล่นๆเฉยๆ เพราะว่าไม่ได้มีข่าวออกมาให้เราวิเคราะห์ว่าของจริงจะเป็นยังไง ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ผมว่าน่าจะได้คำตอบในอีก หนึ่งถึงสอง เจนข้างหน้านี่แหละฮะ โอเคครับ มาสรุปกันเลยนะครับ ดีลเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทั้ง สอง บริษัทนั่นแหละครับ NVIDIA ก็ได้เริ่มเปิดตลาดขึ้นมากลุ่มหนึ่งและได้สานสัมพันธ์กับแบรนด์ที่มี Foundry Service ในมือ ถ้าเกิดสักวันมีปัญหากับ TSMC เนี่ยยังไงก็มี Intel เป็นตัว backup อยู่ หรือถ้าเกิดสักวัน Intel ผลิตชิปได้นิ่ง ๆ ขึ้นมาเนี่ย NVIDIA ก็สามารถผลิตชิปกับบริษัทที่ตัวเองไปลงทุนไว้ได้เลย ส่วน Intel เนี่ยได้เยอะเหมือนกันครับ ได้ Lifeline เงินอัดฉีดจากทาง NVIDIA แล้ว ได้ลูกค้าเจ้าสำคัญดัน ซี พี ยู ตัวเองเข้าตลาด AI ไปขายคู่กับแบรนด์การ์ด AI ที่ดีสุดในโลก ฝั่ง Consumer ก็ได้ชิปกราฟิกจากแบรนด์การ์ดจออันดับหนึ่ง เอามาใส่บน System on Chip ตัวเองเพื่อไปสู้กับคู่แข่งในตลาดพกพาและ budget และเผลอๆยังได้อาศัยบารมีความเส้นใหญ่ของ NVIDIA ในการขาย ซี พี ยู ให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ ในเมื่อ NVIDIA เนี่ยถือครอง Intel อยู่ก็เท่ากับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีไพ่ในการบีบ AMD มากขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณว่าใครจะใช้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยต่อไปเนี้ยต้องใช้คู่กับ ซี พี ยู Intel เท่านั้น กับผู้บริโภคอย่างเราระยะสั้นก็อาจจะเป็นผลดีครับ เพราะยังไงแล้วมันก็คงมีสินค้าตัวใหม่ที่น่าสนใจเปิดตัวมาขายเยอะแยะเลยนะครับ แต่ในระยะยาวผมคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตลาดชิปประมวลผลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น CPU หรือ GPU มันก็มีผู้เล่นน้อยอยู่แล้วนะครับ และแต่ละเจ้าเนี่ยก็ร่วมมือกันกักอยู่ด้วย ยิ่ง สอง เจ้าใหญ่มาจับมือรวมกันอีก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการผูกขาดมากขึ้นนะครับ และการผูกขาดยังไงแล้ว มันก็คงไม่เป็นผลดีในระยะยาวแน่นอนครับ สุดท้ายก่อนจะจบคลิปไปนะครับ ผมต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าที่ผมเอามาเล่าในคลิปนี้ผมแค่อ้างอิงมาจากข่าวที่ผมติดตามของทั้งสองบริษัท เสร็จแล้วก็มีการใช้มุมมองความคิดเห็นตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปด้วย มันจึงอาจจะไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการหรือว่า fact เสมอไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนที่เก่งหรือว่ารู้อะไรไปทั้งหมด แค่วิเคราะห์ในมุมมองคนที่สนใจเท่านั้นเอง และถ้าเพื่อนชอบเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้าครั้งหน้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยผมจะไปเล่าให้ฟังอีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ